Techno Society วันไหนที่โบวี่เสร็จงานเร็วนะคะโบวี่ก็จะรีบมาที่ร้าน The Hair Shop ที่สยามซอย สอง แห่งนี้เลยค่ะ จะได้มาดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็โบวี่ต้องพก notebook เครื่องนี้มาด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะมีลูกค้าสั่งออเดอร์ทาง Facebook เยอะค่ะ ก็เลยต้องพกมา ทราบไหมคะว่าโบวี่จัดการกับปัญหาของโบวี่ยังไง ง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าโบวี่มี เอ ไอ เอส Air Card นะคะทำให้โบวี่สามารถออนไลน์เข้า Facebook ของร้านได้อย่างสะดวกรวดเร็วค่ะ ช่วยลดเวลาการทำงานไปได้เยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ การใช้งาน Air Card สะดวกรวดเร็วด้วย Auto Connection เพียงแค่เสียบเข้ากับ notebook ระบบจะทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และเปิดโปรแกรมอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ขึ้นให้เองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องคลิกอะไรเลยค่ะ เอ ไอ เอส Air Card ที่โบวี่พกไว้ติดตัวนี้นะคะ สะดวกแล้วก็ง่ายดายมากๆเลยค่ะ แค่นี้นะคะโบวี่ก็เหลือเวลาไปดูแลลูกค้าอีกเพียบเลยค่ะ เอาเลยค่ะ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เครือข่ายคุณภาพ สามจี Wi-Fi และ Edge Plus กลับเข้ามาสู่ช่วง Click Fun กันแล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ แน่นอนว่าเดี๋ยวโบวี่นะคะจะพาคุณไปพูดคุยกับศิลปินคนดังนะคะ ในเรื่องของผลงานแล้วก็เรื่องของ IT กันด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะโบวี่ก็มีนัดกับศิลปินกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งโบวี่เชื่อว่าผลงานซิงเกิลล่าสุดของเขาเนี่ยเป็นที่รอคอยจากใครหลาย ๆ คนมาก ๆ เลยนะคะ เอ๊ะได้ยินเสียงเพลงแว่วๆแล้วนะคะ คาดว่าคงน่าจะมาถึงกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอเขากันเลยดีกว่า
และเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางๆข้างในใจของฉันเพียงคนเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยนี่มากวนหรือเปล่าคะเนี่ยกำลังร้องเพลงกันอยู่เลยค่ะ
ไม่ครับผม
ขอต้อนรับ Room สามสิบเก้า เข้าสู่รายการ Click IT นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์
ค่ะ เพลงที่เล่นกันอยู่คือเพลงหน่วงใช่ไหมคะเป็นซิงเกิลของเราเองซิงเกิลแรก
ใช่ครับ ใช่ครับซิงเกิลแรกครับ
ใช่ไหมคะคือปกปกติ Room สามสิบเก้า เนี่ยจะจะเป็นแบบร้อง cover เพลงของคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่านี่เป็นเป็นเพลงแรกเลย รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เราได้เอ่อ cover เพลงมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นบน
ค่ะ
YouTube นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มีซิงเกิลแรกของเราแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนด้วยที่คอยติดตาม
ค่ะ ช่วยเล่าถึงที่มาของเพลงหน่วงนิดนึง เนื้อหาแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
ก็เอ่อที่มานี่มาจากประสบการณ์นะครับตรงของพวกเราแล้วก็เรียกว่าเราพยายามจะเขียนเพลงตอนแรกเราทำทำนองขึ้นมานะพวกเรา Room Thirty-nine ช่วยกันทำทำนองขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักแล้วก็เอ่อเป็นมุมมองความรักแบบแอบรักอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอเรามาทำให้พี่บอยช่วยเขียนเนื้อเพลงพี่บอยก็แนะนำว่าน่าจะมีความแปลกในเนื้อหานิดนึงก็เลยกลายเป็น เอาความรู้สึกที่ครึ่งๆกลางๆของของความรักแบบแบบอึดอัดนิดนึงอะไรเงี้ยมามามา มานำเสนอกันนะครับ แล้วก็ได้คำว่าหน่วงมาอธิบายความรู้สึก
อืม
ผมคิดว่าคำว่าหน่วงคงมีมานานแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าความหมายของมันคืออะไร
น่า
แต่ว่า
<laughs> เอามาบัญญัติขึ้นใหม่ใช่ไหม
พอ ใช่ก็ก็ไม่เชิงเพราะว่าเออเราเราเคยได้ยินคำนี้มานานแล้วหน่วงแต่ว่าตอนที่พยายามคุยกับพี่บอยอธิบายความรู้สึก
ค่ะ
ก็นึกคำไหนไม่ออกก็บอกว่ามันหน่วงหน่วงอะครับ มันหน่วง พี่บอยก็เข้าใจพอดีว่าเอออ๋อเข้าใจแล้วอารมณ์ประมาณนี้มันหน่วงหน่วง
อืมคือมันแบบว่าครึ่งครึ่งกลางๆระหว่างแบบว่ามันก็ไม่ไม่ถึงกับมีความสุข
อืม
อ่ามันก็ไม่ทุกข์อืม
มันก็ไม่สุขที่สุดแต่มันก็ไม่ได้ทุกข์จนแบบว่าเจ็บปวดมากมายอะไรขนาดนั้นมันแบบมันหน่วงๆไว้ให้ไม่ไม่ให้ไม่มีความสุขสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ <laughs>
อยากทราบว่าที่มาที่ไปเนี่ยทำไมถึงมาทำกับพี่บอยได้ ได้ข่าวว่าเพราะว่าใช้ YouTube
อ่าก็เริ่มแรกจากพวกเรา cover เพลงลง YouTube กันเล่นๆนะครับไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอามาทำอะไรนะครับ
ค่ะ ก็คือเป็นในลักษณะเล่นเล่นเล่นเพลงกัน แล้วก็
ใช่แล้วก็อัด
บันทึกเทปไว้บันทึกวิดีโอไว้
ใช่ครับ
แล้วก็โพสต์ลงใน YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับจนจนมีคนเริ่มใช่ครับ
หลายเพลงด้วย ค่ะ
จนเลยแรกๆไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่จนเริ่มมีคนรู้จักเราก็เลยต้องมีชื่อวงเป็นเขาพยายามจะตั้งชื่อวงกันก็คิดอะไรไม่ออกก็เลยเอาเป็นเบอร์ห้องที่ใช้อัด เป็น Room thirty-nine ขึ้นมาครับหลังจากนั้นก็ทำไปเรื่อยๆก็มีคนสนใจเริ่มเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็
อ๋อ มันมาจากอย่างนี้นี่เองค่ะ
จนมาวันหนึ่งก็ได้อีเมลนะครับจากพี่บอยประสิทธิพงศ์
ก่อนที่จะได้อีเมลจากพี่บอยเนี่ย ยอดคนดูเนี่ยเป็นประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นประมาณ
ตอนนั้นก็เยอะเริ่มเยอะขึ้นพอสมควร
ล้านล้านประมาณล้านสองล้าน
วันนี้ทางรายการ Click IT นะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอมอบของที่ระลึกให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เป็น
ผมขอบคุณ
ครับขอบคุณ
นิตยสารเกี่ยวกับ
ครับ
ครับ
IT เอาไว้ update ได้นะคะ Notebook Plus กับ My Mobile My Tablet นะคะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณมาก ๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ Click IT อีกแล้วค่ะโหยเวลาน้อยเนาะยังไงนะคะ ถ้าเกิดใครที่คิดถึงกันนะคะ อยากคุยกับโบวี่หรือว่าอยากคุยกับทีมงานมีข้อติชมอะไรนะคะ ก็สามารถเข้าไปในแฟนเพจของเราได้เลยที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะ แต่ว่าก่อนจากกันนะคะที่ลืมไม่ได้เลยเนี่ยโบวี่ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูล IT และก็ technology ต่างๆนะคะ จากนิตยสาร My Mobile และ My Tablet นะคะ และนิตยสาร Notebook Plus ค่ะ แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท notebook แปดแปดแปด ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ทู บี เมน ดอท คอม ด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมติดตามเกมสนุกๆลุ้นรับของรางวัลช่วงท้ายรายการด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ แปดโมงห้าสิบห้าถึง เก้าโมงยี่สิบ ทางททบห้าเช่นเคยนะคะ แล้วทุกเรื่อง IT จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณกับรายการ Click IT ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
technology Wireless N คืออะไร ส่งคำตอบของคุณเข้ามาได้ที่ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งสี่สี่สอง สิบ ท่านแรกที่ตอบถูกก็จะได้รับนิตยสาร My Mobile และ My Tablet ไปเลยค่ะ
และทุกเรื่องของไอที
จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ
สำหรับผมด้วยนะครับ
และเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน
ตั้ง password มากกว่า แปด ตัวขึ้นไป เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะคะ
คนเดียว